สำหรับคุณผู้ชมท่านไหนนะคะ ที่แบบว่าอยากจะนอนพักผ่อนให้เพียงพอแล้ว
ค่ะ
แล้วก็อยากจะมีสุขภาพที่ดี อยากจะมีสุขภาพผิวที่ดีอีกด้วย
อืม
ใครที่แบบว่ามีผิวคล้ำๆหน่อย แล้วอยากจะปรับผิวให้กลายเป็นแบบผิวสีขาว
อ่
ค่ะ
คูณสองไปเลยดีกว่า
า
อ่า
คูณสองด้วยเหรอคะโอ้โห
ขาวคูณสองต้องมีวิธีทำอะไรยังไงบ้างนะคะ
ค่ะ
เป็นการปรับสภาพแก้ผิว two-tone ให้ขาวใสกันทั่วร่างเลย ไม่ใช่เฉพาะแค่ใบหน้า
อืม ค่ะ
ทั้งแบบทั้งตัวอะไรประมาณนี้เลยนะคะ
ค่ะ
เอามาดูเคล็ดลับนี้กันดีกว่าค่ะ อย่างแรกเลยนะคะ สาวๆเนี่ยจะต้องเลือกสกินแคร์ที่เป็น whitening ผิวขาวไวคูณสอง
อ่า
เนี่ยนะไม่รู้เหมือนกันนะคะว่าแบบว่าหลายคนเคยใช้หรือเปล่า
ค่ะ
แล้วเวลาใช้เนี่ยมันมีผลลัพธ์ที่แบบคูณสองไวเห็นผลจริงหรือไม่
คือขาวจริงปุ๊บแต่พอเว้นระยะไปดำกลับมาเหมือนเดิม
กลับมาเหมือนเดิม
ใช่ไหม
อันนี้ก็น่ากลัวนะคะ
ก็อาจจะต้องใช้แบบสม่ำเสมอหรือเปล่าแต่บางทีถ้าเกิดใช้เยอะเกินไป
ค่ะ
มันก็อาจจะอันตรายต่อผิว
อืม
อืม
อาจจะต้องมีหยุดบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ค่ะ
อย่างแรกเลยอย่างที่บอกเลือกสกินแคร์ whitening เป็นผิวขาวไวคูณสองนะคะ อยากจะผิวขาวเสมอกันแบบทั่วร่าง แต่เป็นคนผิวที่แพ้ง่ายๆ เชื่อว่าสาวๆ คงจะกังวลในเรื่องของการใช้สกินแคร์นะคะ ก็ไม่ต้องลองผิดลองถูกนะ ให้ไปหาสกินแคร์ที่เป็น whitening agents นะคะ มีผลการทดสอบจากอาสาสมัคร หรือว่ามีงานวิจัยรองรับในด้านของความขาวกระจ่างใส
ค่ะ
ช่วยยับยั้งกระบวนการผลิตเม็ดสีผิวได้นะคะ อย่างเช่นพวกวิตามินซี
อ่า
อ่า
วิตามินซีดีมากนะคะแต่ว่าสำหรับคนที่แบบว่าแพ้วิตามินซีอาจจะแสบๆคันๆ
รู้กันดี ใช่ อืมค่ะต้องระวัง
ถ้ารู้สึกแบบนั้นยิบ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 อ่ะอาจจะต้องหยุดก่อนนะ
ค่ะ
ค่ะ
คะ หรืออาจจะเป็นพวกเอ่อ alpha arbutin อะไรแบบนี้ก็ได้
อืม
อันนี้นะคะมีสุดยอด whitening ที่เป็นพืชสมุนไพรอยากจะแนะนำด้วย
ค่ะ
หาง่ายๆตามบ้านเราเนี่ยแหละนะคะ พวกขมิ้น มหาด ว่านตาลเดี่ยว เคยได้ยินกันบ้างไหม
อืมเคยได้ยินนะ
เคยได้ยินมาหาดนะคะ
ใช่ไหมแล้ว
อืม
มีอยู่ช่วงหนึ่งแล้วก็คิด
เคยใช้ไหม
เคยใช้ค่ะ
ใช่
แล้วดีไหมคะ
ก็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 ดีนะคะแต่ว่ามันก็เป็นแค่ช่วงระยะหนึ่งอะค่ะ
อ๋อต้องใช้ต่อเนื่องจริงๆนะ
มันก็ไม่ใช่ค่ะ
อื
อืม
มอ่ะต้องลองกันดูนะคะ ต่อไปค่ะ ทาครีมกันแดดทั่วใบหน้าและลำคอสามข้อนิ้วมือ
ค่ะ
ทาครีมกันแดดที่หน้าแล้วก็จะต้องทาคอด้วยนะคะ ไม่เช่นนั้นเดี๋ยวจะคอดำแน่นอนนะคะ
อืม
วิธีการง่ายๆเลยก็คือว่าใช้ปริมาณ ครีมเนี่ยหนึ่งกรัม โดยการตวงง่ายๆ คือใช้หลักการ สาม finger tip unit ก็คือปริมาณ สาม นิ้วข้อข้อนิ้วของเรา
ค่ะ
นึกออกมา เท่ากับ หนึ่ง นิ้วพอดี <laughs> สำหรับกันแดดเนื้อข้นนะคะ แล้วก็ปริมาณเท่าเหรียญสิบ แบบเนื้อเหลวหรือว่าเนื้อโลชั่น อันนี้เนี่ยเป็นปริมาณที่เพียงพอสำหรับใบหน้าและลำคอ ท่องเอาไว้คือกันแดด item ปกปิดผิวจากความหมองคล้ำจะมองข้ามไม่ได้ ก็คือครีมกันแดดนั่นเองนะคะ ดูรูปก็เห็นแล้วนะทางซ้ายมือ
ใช่ค่ะ สามข้อนิ้วมือเหรอ
อ่าซ้ายมือคือถูก
อืม
ขวามือก็คือผิดนะอ้าว
ค่ะ
อืม
ต่อไปค่ะปกป้องผิวกายด้วย Body Sunscreen สี่ ช้อนโต๊ะ
อืม
อันนี้คือจะต้องมี เอส พี เอฟ ที่สูงด้วยนะคะ แล้วก็จะต้องใช้ในปริมาณที่เพียงพอ ผิวจะไม่กลับมาหมองคล้ำเป็น two-tone อีกแน่นอน แล้วก็ต้องใช้ ทุกๆ สองถึงสาม ชั่วโมงด้วยไม่ใช่ทา
โอ้โหโหโห
ทีเดียวทั้ง
เราต้อง
ค่ะ
วันจบไม่ได้
ทั้งวัน
อา
สองถึงสาม ชั่วโมงอืม
ค่ะเดี๋ยวนี้เคยเห็นที่มันเป็นสเปรย์นะคือ
ใช่
ค่ะ
แบบฉีดแล้วซึมเลยไม่เหนียวเหนอะหนะก็
ค่ะใช่ค่ะ
อืม
อันเนี้ยจะเห็นคนที่แบบว่าไปไปต่างจังหวัดไปเอ่อทะเล
มี ค่ะ อ่า
เนี่ยเขาก็ล่องเรืออย่างเงี้ยก็จะพกสเปรย์เลยก็
ค่ะ
อ่าง่าย
ฉีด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 ง่ายแล้วมันก็
อา
ค่ะ
ซึมไปเลยประมาณนี้นะคะต่อไปค่ะเลือกเสื้อผ้ากันแสง
ค่ะ
ยู วี อ่าใครที่มีเสื้อผ้านะคะต้องเลือกให้ดีนะว่าอันนี้เป็นแบบว่ากันแสง ยู วี เข้ามันกันเข้าได้จริงอย่างชุดว่ายน้ำก็เหมือนกันมันก็จะมีนะปกปิดผิวจากแสง
อืม ค่ะ
ยู วี
อา
อืมสะท้อนกลับไป
อ่าเอาเลือกดีๆ
ออกกำลังกายก็จะ
เลย
ถูกต้อง
มีนะคะเสื้อคลุมเนาะ
ใช
ใช่ใช่ต่อไปค่ะอยากผิวขาวต้องมีเสื้อผ้าสีน้ำเงินเข้ม
่ อ่า
ค่ะ
อ้าวเนี่ยแหละเขาบอกว่าสีนี้เนี่ยจะช่วยป้องกัน ยู วี ได้เป็นอย่างดีเลยแล้วก็ยังกันแดดได้อีกด้วยสีน้ำเงินเข้มหรือว่าสี dark blue เนี่ยนะคะ
ค่ะ
จะช่วยกรองไม่ให้แสงเล็ดลอดเข้ามาได้มากที่สุดในบรรดาเสื้อสีต่างๆตอนแรกเรานึกว่าสีดำไม่ใช่สีน้ำเงินค่ะ
อืม
อ
สีน้ำเงิน
คุณ
า
เนาะ
อ่าต่อไปค่ะผิวขาวกระจ่างใสด้วย L-Carnitine Food นะคะ
ค่ะ
ก็เป็นการป้องกันแสงแดดได้อย่างดีเลยทีเดียวนะคะเป็นอาหารที่มีสาร L-cysteine อย่างเช่น oatmeal โยเกิร์ตต่างๆผลิตภัณฑ์จากนมธัญพืชต่างๆให้เลือกดีๆเลยนะคะต่อไปสุดท้ายหลับอย่างมีคุณภาพอย่างน้อยเจ็ดชั่วโมงค่ะคุณ
อือหือ อ๋อ ค่ะ ค่ะ อ่าเนี่ยสำคัญเลย
อย่างน้อยเจ็ดชั่วโมงแบบนี้เลยถ้าเกิดใครนอนไม่หลับก็อย่าลืมไปทำ sleep test นะคะ
ค่ะ
จริงๆเรื่องการนอนมีผลต่อผิวนะ ถ้าเรานอนน้อยนอนไม่พอเนี่ยหนึ่งผิวมันก็จะเริ่มแบบหมองคล้ำไม่สดใส
อืม ใช่
ค่ะ
รูขุมขนก็จะแบบกว้างก็ก็คือจะ
กว้าง
อืม
ดูแบบขัดน้ำด้วยล่ะ
ค่ะ
อืม
นอนเยอะๆดีกว่า
ถูกต้องค่ะ
ใช่แล้วค่ะนะคะ